นกกระปูดนู่น บางครั้งก็นกกระเว้าฮ้อง นกจิบฮ้อง นี่แหละพี่น้องบรรยากาศอยู่หัวอยู่สวนครับผมบรรยากาศอยู่ท้องไร่ท้องนาครับผมอยู่ ชนบท บ้านนอกเฮา มี สัตว์สาราสิ่งพวกกระนก กระแตครับผม ให้ชมให้ฟังเสียง ยามมื้อเช้าพี่น้องครับ ก็ลื่นหูลื่นตาพี่น้อง ฟังเสียงนกเด้อพี่น้อง ครับผมสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขสุขคนครับผมสวัสดีพี่น้องที่กำลังรับชม ครับพบพบกันตอนเช้าๆพี่น้อง อ่าประมาณหกโมง กว่าๆนี่แหละ กับบรรยากาศอยู่สวนนะพี่น้อง ตะวันกำลังขึ้นครับพี่น้อง บรรยากาศอยู่หัวอยู่สวนครับผม พาพี่น้องมาชมผักกะเพราที่ อ่าแปะไว้หรือปลูกไว้ล่ะพี่น้อง กำลังเป็นดอกครับผม อีกเมื่อกี้มือก็ได้ตัดครับผมตัดก็จะได้เอากรรไกรมาหนีบ ครับ ผักบุ้งก็ กำลัง ขึ้นครับผม โอ้หญ้าก็หลาย ครับสำหรับผักบุ้ง หว่านมาอีกแล้ว ครับ นี่ก็ ตอนปลูกบ่ได้มาถ่ายพี่น้องเบิ่งครับผมชะอมครับผมผักขา ครับสั่งจาก เจ้าของสวน บ่รู้ว่าสั่งจากไสครับ <laughs> ผมบ่ได้มาถ่ายพี่น้องเบิ่งครับผม ตอนปลูกมี พ่อเฒ่ากับสาวเอลี่ครับผมปลูก อันนี้คือปลูกแตะผักขาอย่างเดียวครับบ่ได้ มีผักอื่นแกมเลยว่าปลูกแตะผักขาอย่างเดียว ประมาณสิบกว่าแปลงครับพี่น้องสิบกว่าแปลง หลังจากที่ปลูกไว้สวนพุ่นครับสวนไอ้ กอไผ่นั่นละน้ำท่วมมันตาย ก็เลย เอามาปลูกไว้สวนพี่ เดี๋ยวเราไปภารกิจเฮากับมื้อนี้ก็ตอนเช้าเฮาก็ สิมาตัด สับหน่อไม้ครับตัดหน่อไม้ ครับหลังจากนั้นเฮาก็จะไปเก็บมะเขือ โอ้ปลาบ่วนพี่น้อง ยามมื้อเช้านี่อ่อนซ้อนปลาพุ่นมันแล่นนะครับปลาไป โอ้ปลามัน ยามมื้อเช้านี่มันคือนั่นดีครับผม โอ้ พี่น้องเคยเห็นบ่อีตะเวนสองดวงทีนี้ <laughs> ดวงหนึ่งอยู่ข้างล่างดวงหนึ่งอยู่ข้างบนครับโอ้ยเหลี่ยมใส่กันบัดทีนี้ อีตะเวนสองดวง โอ้เสียบตาขนาดเลย นี่พี่น้อง โอ้ย ยังบ่ทันพอเอาคือเก่าพี่น้องสองนอน ก็จะได้เอาตะแหนงนะครับ พอกระเทิน แล้วก็อีกเอ่อ สี่นอ ที่ผมตัด งวดก่อนนี่ เอ่อมีหานอพี่น้องแต่ว่าบ่ทันได้ยาวพี่น้องบ่ทันพอเอาครับผม ก็จะเว้นไว้ก่อน นี่เฮาก็สิเอาแหนงครับผมแหนงถ้าเกิดว่าบ่พอขาย ก็สิเอาไปต้อนพี่น้องคือเก่าล่ะครับ <laughs> นี่ กำลังใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆครับผม กำลังใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆ ครับ นี่ มันตัดนอออกมันก็ขึ้นนอข้างๆมันจะบ่สมบูรณ์เนาะพี่น้องเพราะว่าตัดถึกตานอ อืมอืม แหนงนี่ยังไงครับจะได้ตัดเอาอยู่ หมดก้อนไหนถุง
สามถุง
สามถุง นี่ว่าท่านพ่อถุงเนาะ คือถุงหนึ่งแล้ว
นี่ล่ะพ่อ
โอ้
ไอ้ต้นอยู่
<laughs> หน่วยไง
มาเบิ่งดูนี่ เบิ่งดากมันดูนี่
เออดักดักดัก หยิบมันออกมา
เป็นตาซังอีหลีเด้
<laughs> นี่แหละปัญหา
โอ้ยมันแพร่มันเป็นหมากบ่ได้มันบ่ได้ติดดอกติดหมากเลยเด้
เออ มื้อนี้เพิ่นบ่ตัดผักอีตูติมันตัดอยู่
ครับ
นี่ก็พี่น้องปลาปลาเขียเฮา <laughs> มันนี่ล่ะศัตรูพืชหลายครับครับบ่ฉีดยาก็เป็นประมาณนี้แหละครับผม ใส่ อ่าพวก ชีวภาพแน่ สารเคมีก็มีแน่ครับผม ห่างๆเพราะว่าเรา มันได้เก็บเรื่อยครับผมสองมือ ครับสองมือเก็บทีนึง ตัดผักกะเพราตัดอีตูไป เก็บหน่อไม้ไปครับผม นี่เขาก็สิพาไปพี่น้องไปตัดหน่อไม้ครับ ไปเบิ่งมาจากสวน อ่าสวนที่ผ่านมาแหละครับผมได้ หนอบ่ทันพ่อเอาพี่น้อง แหนงครับ แหนงส่วนหน่อย <laughs> มันมันบ่หลายมันมีสองสามก่อครับผมที่ที่เอาอยู่หั่น ครับนี่มันก็หลายก่อ ครับมีหลายก่อเนี่ย วันยามแลงผมก็ออกมากวาด เห็นพี่น้องกวาดเข่าเงาแล้วก็ตัดแหนงออกนี่ครับแปลนเออเติดแล้วผมตัด ตัดออกมันหกหลาย เอากรรไกรมาหนีบออกจังได้ <laughs> แล้วมากวาดขึ้นสะอาดหูสะอาดตาพี่น้อง ครับเฮ็ดไปเรื่อยๆเพราะว่ามันหกจังซี่ก็โอ้ ยอมรับอยู่ว่ามันหก <laughs> เฮ็ดยากอยู่ครับ เฮ็ดสะอาดไปเรื่อยครับผม นอก่อมีนอก่อมีแหนงกะเฮาจังมาตัด ลงไปข้างล่างครับได้แล้วเฮาต้องลงไปข้างล่างก่อน นี่ก็บ่ทันพอเอาแล้วพี่น้อง ยังสั่นอยู่ครับ นอนเนี่ยสั่นอยู่ ผมก็จะเลือกเอาตา <coughs> ขออภัยครับ <coughs> อันมันยาวๆอือพี่น้องอยากเป็นนอ <laughs> ลอย ลอยลำเลยอันนี้กับท่านพ่อเอาครับผม ท่านพ่อเอา เงาเนี่ยก็จะเอาครับนี่ ครับงามอยู่ แหนงงาม ท่านพ่อเอา ท่านพ่อเอาก็จะมีอยู่พี่น้อง นอนอบ่ท่านพ่อเอา อันนี้ก็ยังบ่ท่านพ่อเอาพี่น้อง มันก็จะประมาณเดียวกันกับอ่าสี่หรือหกนอครับผม หกนออีกอยู่สวนน่ะสวนทางเทิงครับผม พอเอาใส่กันหกนอเลย นกขอดพี่น้อง นกขอดหาคู่ ยังบ่ทันพอเอาครับส่วนเอาแหนงเดียวนี่ กับอีกแหนงทั้งครึ่ง ครับมันก็จะมีนอ สองนอครับผมมันอยู่ข้างล่างง่อยง่อยพ่อง อีกจักสองมือพี่น้องสองมือครับ เพราะว่า ในเวลาสองมือนี่ผมอาจจะบ่ได้มาตัดให้พี่น้องได้เบิ่ง <laughs> โอ้อันนี้ขึ้นมาจาก ข้างล่างเลยครับตัวนี้ มีเงาบ่ โอ้บ่มีครับพี่น้อง ตรงนี้จะขึ้นมาโดยตรงเลยเพราะว่า บ่มีนอที่ตัดแล้วอันนี้มันที่ขึ้นนอใหญ่มันขึ้นมาจากพื้นดินเลยครับ นี่ครับพี่น้อง มันจะเป็นประเภทนี้แหละแต่ว่านี่มันง่อยครับง่อยพื้นอยู่ พี่น้อง นอใหญ่พี่น้องขึ้นจากตอเก่า ครับขึ้นจากตอเก่าของปีที่แล้ว นอใหญ่ นี่ขึ้นจากอ่า ลำที่ยังไม่ทันตัด อยู่สูงพี่น้อง นกกระเว้า ตอนเช้าๆจังซี่แหละพี่น้องเช้าๆสวยๆ กับยามมื้อแลงมันก็สิมาฮ้องให้ ให้รับฟังครับผม บ่รู้ว่าแถวนี้สิมีหนอบ่ แหนงคือเก่าพี่น้อง ก็จะเกิดจงไว้สองมือมันก็สิ ยาวโพด ครับ โอ้นอนนี่กับท่านพ่อเอาพี่น้อง นอแหนงนอหน่อยตุปุติปิ นี่พี่น้อง มันขึ้นจะขึ้นเท่เด้งวดเออมันบ่ทันถึงน้ำมันแรงมันตายวันนี้มันแท่งขึ้นมาเป็นนอน้อยก็เก่า โอ้นอใหญ่แท้พี่น้องนอนี่ ตะสะอ่อนเลย นอใหญ่คัก ตั้งแต่ตัดมา <coughs> กับว่าท่านนี่มีนอเนาะพี่น้องมีแหนงซื่อๆแต่ว่าอันนี้พ่อกระเทือนพี่น้องถ้าจะเอาก็ได้ถ้าบ่เอาก็ได้ ผมก็เลยเอาไว้ก่อนครับถ้าเกิดว่ามันมีนอที่พ่อเอาผมก็จะกลับขึ้นมาเอาพี่น้องนอนี้ ส่วนมากเขาจะเอาแหนงซะก่อน แหนงไง เงา กะเพราเพิ่นงาม <laughs> งามว่าดีครับ กำลังตัดอยู่ จะมาตัดแหนงผม บ่ตัดต่ำพี่น้องให้มันขึ้นแหนงไหม สำนีแล้วพี่น้อง โอ้เดี๋ยวเกิดเดี๋ยวเกิด <laughs> ผมเลื่อยออก พอดีมันไป งำพักเพิ่นก็เลยได้เลื่อยออกพี่น้อง ไปงำพักเพิ่น เดียนกันครับผมก็ได้เลื่อยออก อันนี้ก็จะเอา ต้นแหนงครับผม เบื้องลักษณะแล้ว อ่า นอ นอขันเฮาจงไว้ พอกระเทือนได้มันก็จงไว้ได้พี่น้อง อันนี้ก็จะเอาแหนง ขันมันมีต้นแหนงก็สิบ่ขายพี่น้องก็จะเอาไป อุ้ยแต่สะอ่อนบ่พี่น้อง เงาเป็นงักเป็นเหลือบอยู่ <laughs> เป็นเหลือบเป็นเหลือบอยู่พี่น้องจะสะอ่อนบ่ แหนงขึ้นไปสูงแท้ เทคนิค เพิ่นว่าคันอยากให้มันเป็น แหนงไง ให้หักจำจำพี่น้อง ให้หักจำจำ แต่ว่า มันบ่ได้หักจำจักเที่ย ย้อนว่าไอ้มันขึ้นยาวแล้วครับผม <laughs> นี่หักจำจำแบบนี้ มันขึ้นยาว นะครับหักจำจำแบบนี้ละ มันขึ้นนั่นมันจะเป็นแหนงไงขึ้นมาบัดทีนี้มันก็สิ แหนงไงคือเก่าพี่น้อง นี่ฮักจำๆครับผม ผมมากวาดตอมหมู่บ้านแล้วพี่น้อง กวาดตอมให้มันซุ่ม สองแถวก็บ่ทดเลี้ยวเท่าใดครับสองแถวก็ได้ <laughs> มันจะยาวขึ้นยาวแล้วฮักจำไม่ได้ <laughs> นี่ขึ้นยาวแล้วมันหักจำไม่ได้พี่น้อง ผมมากวาด กวาดตอมหมู่บ้านพี่น้อง แห้งครับผมต้องกวาดตอม แหนงซับนี่แหละพี่น้องนี่แซ่บ แต่ว่าท่านเอาไปต้ม ต้มเห็นนี่พี่น้อง <laughs> เคยเอาไปต้มเห็นไหมพี่น้องต้ม ต้มกินกับตำหุ่งนั่นแหละเอากับมาไอ้ไงกินไหม กินซับนี่แหละ ครับวัง สองสามมือนี่ฝนตก ใครอยู่บนบ่ตกแห้ง <laughs> บ่มี ลมกับบ่แห้งปานใดครับ ตกพ่อมันซุ่มมันเย็น บ่รู้ว่า อ่าจังหวัดจังหวัดใดตกแน่นะครับ ตกมากอะซุ่มกะเย็นอยู่ แต่ว่า เป็นยังเงินอยากให้ตกกับว่าท่านอยากตกไปไหนดอกพี่น้อง ตกแล้วมันก็เอาคือเก่า ไม่ยังดอก แหนงหน่อไม้ผมสิบ่มีราคา <laughs> ฮะพี่น้อง นี่ก็จะเป็น หักกอสุดท้ายแล้วล่ะ ครับนอ ท่านพ่อเอาครับผม นี่ละกอ ที่ผมอยากนำเสนออีกกอหนึ่ง หลายครับผมนอ เพียงแต่ว่าบ่ท่านใหญ่ ผมมาเบิ่งแล้วครับผมพี่น้องกะ คือสิได้เอาไปขายเบิดแล้วพี่น้อง <laughs> มันได้หาโลพอดีครับพี่น้อง ขายทั้งแหนงทั้งนอ นอน้อย นอใหญ่มื้อนี้นอใหญ่บ่ตัดครับผม สิได้หาโลพอดีดอก พอกระเทือนขันยาวกว่านี้มันก็สิ อ่า เลี้ยว ครับ เดี๋ยวจะไปเบิ้งมะเขือพี่น้องว่าสาวไอรีที่เลี้ยวไปก็จะไปซอยเก็บมะเขือครับผม ครับพี่น้อง นี่ก็ ผลงานของเฮา
แขนเลือดเนื้อกระจายร่างเซถลา
ได้ มะเขือสามถุง เอาเอียงตรงนี้ เกินเก้า สองมือเก็บที่หนึ่งครับเกินเก้าอีกอยู่สามโล <laughs> สามโลกว่าล่ะก็เลยเอาออกไว้ให้กิน กับหน่อไม้ เลี่ยมไปเลี่ยมมากก็ได้ถุงหนึ่งอยู่ <laughs> จักสองมือเขาจังตัดใหม่ นี่ก็ถือว่าสั่นอยู่นะหน่อไม้ก็ได้
สั่น
มันเหนียงเลี่ยมให้มันพอถุงซื่อดอก ก็สิได้ถุงหนึ่งมะเขือก็สิสามถุงสามโล ผลผลิตของเราเช้านี้ <laughs> พอได้ เป็นเงินอยู่ครับ ได้สิบบาทเศร้าบาทก็ยังดี ใครก็บ่มีรายได้ ใครก็บ่มีรายได้พี่น้อง ครับวิธีชาวสวน ปลูกผักขายครับ ขาย อันนี้ก็ ผักขาก็เพิ่งเอาลง บ่รู้ว่าจักมื้อมันจั่งสิแตก <laughs>
มันแตกมาตั้งแต่อยู่ใน
เออ
รัง
จะได้แต่บ่ได้ถ่ายตอน เปิดรังตอนปลูกเนาะเอามาแต่ไสก่อสั่งมาแต่ไสก่อ
สั่งทางเน็ต
ทางเน็ตแต่ว่าอยู่จังหวัดใด
นครพนม
อืมมาจากนครพนม ต้นจักบาท
ต้นละ ต่อเขาได้เก้าบาท รวมส่ง
อืม รวมส่งได้เก้าบาททั้งเบิดเท่าใด
สามร้อยเท่าใดวะสามร้อยห้าสิบ
อืมสามร้อยห้าสิบ
อืม เขาบ่แม่นราคาขายเขาต้นละจักบาทหลายบาทอยู่เดะเห็นอยู่ในโพสต์ในนั้น
อืม สิบสิบกว่าบาทที่เขาขายย่อยเห็นบ่ขายย่อยเห็นบ่แต่ว่านี่เขาขายซื้อราคาส่ง
อื้อห่าลางเจ้าสามต้นเก้าสิบเก้าบาท
อืมอันนี้จากนครพนมพี่น้องก็บ่รู้ว่าจากเพจใดเนาะ <laughs> สั่งทางเน็ต แต่ถ้าพี่น้องผู้ใดท่านใดสนใจก็จั่งค่อยทักมาผักขาพี่น้องผักขามาปลูกปลูกนำริมรั้วริมอ่าอ่าคันแท่นาก็ดีไว้ถ้าอยู่ถ้ากินครับผมอันนี้เฮาปลูกส่วนหลายสามร้อยก็ต้นก็บ่ถือว่าหลายดอกครับผมไว้จะขาย
โอ้ยังอยากปลูกอีกอยู่เดะ
ยังอยากปลูกอีกอยู่ <laughs> นี่วางไว้กับผักอีตู่เพิ่นคือเก่าล่ะ
มันพอได้ขายยามมัน
อืม
ฝนรึมๆปลูกหยังบ่ได้หั้นแหม
แม่นอยู่ หน้าหนาวนี่มีราคาแท้ก็ครับผม
ฝนรึมฝนรึมมาปลูกอิหยังบ่ได้ก็พอได้ตัด
ก็นี่แหละครับผมวิถีชาวสวนเฮา ครับเพราะได้ได้เงินได้คำอยู่ถึงว่าบ่ได้หลายเฮาก็เอาส่วนน้อยครับผมครับถือว่าบ่ได้หลายก็เอาส่วนน้อยครับผม
เอาว่าแต่ได้ขายซุมื้อ
สำหรับมื้อนี้ก็ ให้พี่น้องเบิ่งอ่าการเฮ็ดสวนนี่ล่ะพี่น้องก็แต่เช้าเช้ายามแลงคันช่วงหน้าร้อนนี่ยามเว็นนี่คือสิบ่ได้ค่อยได้ออกมาดอกครับผมก็สิมามีเช้าแหน่จนว่าสวยจนว่าฮอดยามแลงก็จั่งได้ออกมา
พู้นแหล้วสามโมงแลงสี่โมงแลงพู้นแหล้ว ยามมื้อวันบ่เฮ็ดเวียกปานใดดอกมันร้อน
มันร้อนพี่น้องช่วงนี้มันร้อนครับครับผมเอาสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขออำลาพี่น้องครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า